สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สวนเกษตรทั่วทีปนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปสวนนะครับก็เลย จะอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมา ชมนะครับ เล้าไก่นะครับมีไก่ทั้งหมด10ตัว และเป็ดอีก10ตัวนะครับ ซึ่งมีจำนวนไม่เยอะนะครับก็เลยทำเล้าแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งไก่ได้มาก็ได้มาฟรีนะครับเป็ดก็ได้มาฟรีนะครับก็เลยต้องทำโรงเรือนให้มัน ทำเล้าให้มันนี่แหละครับ เนี่ยครับ ซึ่งเล้าที่ผมทำนะครับก็จะแยกเป็น2ส่วนนะครับ อันนี้คือในส่วนของเป็ด ส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับเป็นส่วนของไก่เป็นไก่ไข่นะครับ ซึ่งเล้าไก่นะครับก็ทำแบบง่ายๆครับก็หาวัสดุที่มี อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ทำต่อจากโรงรถนะครับอันนี้คือโรงรถ ทีนี้ผมก็จะ ทำ ต่อจากเสาโรงรถนี่แหละครับเพื่อที่จะประหยัดต้นเสานะครับเสาก็ประกอบด้วยนะครับ เสาไม้ไผ่นะครับเสาไม้ไผ่ เสาไม้ไผ่ก็หาได้จาก ภายใน บ้านนี้เองครับก็เป็นไม้ไผ่ผมก็จะตัดลำต้นที่ใหญ่ๆมาทำเป็นเสานะครับ นี่แหละครับ ภายในเล้านะครับผมก็จะทำเป็น2โซนนะครับ โซนนี้เป็นโซนไก่พันธุ์นะครับ ไก่ก็อายุประมาณได้เดือนกว่าเองครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเป็ดนะครับเป็นลูกเป็ด ก็อายุเท่ากันนะครับนี่อายุเท่ากันก็เดือนกว่า ครับ ลักษณะเล้านะครับ ของโซนไก่นะครับก็จะกว้างนะครับประมาณ2 เมตร 50นะครับแล้วก็ยาวออกมาประมาณ3 เมตร ครับ ซึ่งในเล้านะครับเราก็จะมี หัวอาหารนะครับ หัวอาหารแล้วก็ ตะกร้าตรงนี้นะครับผมก็จะเอาไว้ใส่ผัก ใส่ผลไม้นะครับเผื่อ เป็นอาหารเสริมให้มัน กินนะครับอันนี้ก็เป็นหัวอาหารนะครับ อีก ตรงส่วนนั้นนะครับก็จะเป็น ยกชั้นขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มันไปนอนด้านบนนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่ ด้านล่างจะมีความชื้น เพราะว่าไก่นี่มันจะไม่ชอบนอนอยู่ที่ชื้นๆนะครับมันก็จะชอบที่แห้งๆนะครับมันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับขึ้นไปนอนด้านบนแบบนี้นะครับ ตรงชั้นบนนะครับ ผมก็จะ ใช้พลาสติกนะครับ พลาสติก ที่เป็นแบบตะข่ายนะครับเพื่อที่จะวาง ให้มันสามารถเดินได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตะกร้านะครับตะกร้าเก่านี่เรานี่แหละครับก็มา ปรับปรุงดัดแปลงเอานะครับ ก็คือใช้ฟางนะครับใส่ลงไปเพื่อที่ให้มันนอน ช่วงนี้มันยังไม่ไข่หรอกครับแต่เราก็ทำไว้นะครับให้มันนอนเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า ไก่เขาต้อง มีพื้นที่ที่โปร่งนะครับเพื่อที่จะให้เขาอารมณ์ดีนะครับ เนี่ยครับ ชั้นล่างเขาก็จะนอนเล่นของเขานะครับ ซึ่ง พื้นนะครับผมก็จะใช้ฟางนะครับปู พื้นก่อนนะครับ เพราะว่าไก่เขาจะชอบ การเขี่ยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีดินปนอยู่บ้างนะครับไก่มันก็จะชอบเขี่ยเนี่ยครับ นอกจากอาหารนะครับก็ต้องมีน้ำนะครับ เนี่ยครับน้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไก่เนี่ยถ้าอากาศร้อนขึ้นมาขาดน้ำนี่น็อกได้นะครับ ส่วนหลังคานะครับผมยังทำแบบง่ายๆอยู่นะครับเพราะว่า อุปกรณ์ตอนนี้ผมยังไม่มีทีแรกผมกะว่าจะใช้หญ้านะครับมุงหญ้าแต่อุปกรณ์เรายังไม่มีนะครับก็ใช้ สิ่งที่หาได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าสแลนนะครับกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ กันฝน จริงๆมันก็กันไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน ก็พอที่จะใช้ได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย ก็ขยับขยายหาหลังคาที่เป็นมาตรฐานกว่านี้นะครับเช่นพวกหญ้า ครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับพวกวัสดุพวกอะไรต่างๆก็หาได้เท่าที่เราหาได้นะครับ สิ่งที่เราจะซื้อบ้างนะครับก็จะมีนี่แหละครับ ตาข่ายนะครับเนี่ยครับ ตาข่ายพลาสติก เพื่อที่จะกันด้านล่างนะครับเพราะว่าที่ต้องกันนะครับเพราะว่า อยู่บ้านหมาแมวเยอะมากนะครับถ้าไม่กั้น หรือไม่หาอะไรปิดบังสายตามันเนี่ยมันเห็นมันก็จะมากวนอยู่นี่แหละครับมันจะมากวนไก่กวนอะไรของเรา คือ ในเรื่องของการให้หัวอาหารนะครับเราก็จะให้หัวอาหาร วันหนึ่งเนี่ยเราให้2 ครั้งนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็น นะครับ ถ้าเราให้เยอะนะครับมันก็จะติดนิสัย <laughs> มันไม่ดีนะครับก็ให้เป็นเวลาให้มันกินเป็นเวลานะครับส่วนหนึ่งถ้าเราให้มันบ่อยๆ ก็จะเปลืองต้นทุนหัวอาหารด้วยนะครับ ในส่วน อาหารนี่ ช่วงนี้นะครับ มันก็เขาก็จะกินได้หมดนะครับเรามีผักมีอะไรเราก็อาจจะนะครับสับผสมกับ หัวอาหารด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีสารอาหารนะครับไปบำรุงเขานะครับ การที่เราจะให้น้ำนะครับ ภาชนะหรืออุปกรณ์นี่ ก่อนที่เราจะเติมน้ำนี่ เราต้องล้างก่อนนะครับ ล้างทุกครั้งนะครับที่จะ ให้น้ำนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับก็คือ ครับเป็นวิตามินนะครับเป็นวิตามินบำรุง ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็มาผสมกับน้ำนะครับ มาผสมกับน้ำเวลาเราถ่ายน้ำนะครับเพื่อที่จะ ให้ไก่เนี่ย มีภูมิคุ้มกัน เพราะไก่มันจะชอบเป็นหวัดนะครับยิ่งหน้าหนาวแบบนี้มันจะเป็นหวัดถ้าเรา ใช้วิตามินเนี้ยผสมไปนะครับมันก็จะช่วยได้นะครับ ก็ต้องเลี้ยงเข้าไปดูแลเข้าไป120 วันนะครับ ไก่ไข่นะครับมันถึงจะเริ่มไข่ให้เรานะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็อาจจะเปลืองหน่อยนะครับเพราะว่า ในส่วนของหัวอาหาร นะครับเราก็พยายามหา อาหารเสริมนะครับพวกผักนะครับพวกแหนแดงอะไรเงี้ยครับมาให้เขากินนะครับจะได้ลดต้นทุนในส่วนนี้นะ เอาละครับเรา ดูเล้าไก่ไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูเล้าเป็ดนะครับ เล้าเป็ดก็ทำ ข้างกันเลยครับ เล้าเป็ดก็ทำติดกันเลยครับเพียงแต่เรากั้นนะครับใช้ ตะข่ายพลาสติกกั้นนะครับ ก็ กว้างก็ประมาณ4 คูณ 5นะครับ4กว้าง4 เมตรยาว5 เมตร นะครับ ซึ่งภายในบริเวณเล้านะครับ ก็จะมีนะครับ บ่อนะครับบ่อน้ำนี่ ผมใช้พลาสติกนะครับพลาสติกคลุมนะครับเพื่อที่จะเอา สูบน้ำนะครับใส่บ่อลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มันเล่นนะครับ การใช้พลาสติกก็ดีอย่างหนึ่งนะครับคือน้ำมันจะไม่ซึม ถ้าเราขุดดินเลยนะครับน้ำมันจะซึมลงไป ทำให้เปลืองน้ำนะครับ แต่ผม ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับคือผมไม่ได้ทำระบบระบายน้ำครับ หากท่านไหนนะครับที่จะทำบ่อนะครับก็ต้องคำนึงถึงการระบายน้ำก่อนนะครับ อาจจะ ต่อท่อนะครับต่อท่อ PVC นะครับต่อท่อ PVC ออกจากบ่อนะครับ ทำเป็นหัวก๊อกนะครับทำเป็นหัวก๊อกแล้วก็สามารถที่จะ เวลาเราจะ ถ่ายน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็เปิด ตรงหัวท่อนะครับเพื่อให้น้ำออกไป นี้ครับคือวิธีการที่ดีนะครับในการที่จะ ระบายน้ำ อันนี้ ผมทำอาจจะ ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับไม่ได้คิดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สักเดือนหนึ่งเรามาถ่ายน้ำก่อนก็ได้ครับพวกพื้นนะครับผมก็จะรองด้วยแกลบนะครับแกลบนี่มันจะช่วยในการ ซับกลิ่นด้วยนะครับกลิ่นเวลามันถ่าย มันขี้ออกมาเนี่ยมันจะช่วยลด กลิ่นนะครับ อันนี้ผมก็จะทำเป็นโซนให้มันนอนนะ มันนอนเล่นธรรมชาติของเป็ดนะครับเขาก็จะชอบมีน้ำให้เขาเล่นนะครับมีบ่อให้เขาเล่นเนี่ยครับ ตอนเป็นเด็กนะครับตัวเล็กมันก็จะชอบ นอนด้วยกันอยู่เป็นกลุ่มเกาะกลุ่มอยู่อย่างนี้ครับแต่พอมันโตขึ้นมันก็จะเริ่มแยกนะครับเริ่มแยกตัวมันไม่ค่อยรวมกลุ่มเหมือนตอนเด็กๆในส่วนของอาหารเป็ดนะครับ ก็จะใช้หัวอาหารนะครับผสมกับ ลำนะครับลำอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ให้หัวอาหารอย่างเดียวเลยครับมันจะเปลืองนะครับ ก็เราก็ต้องผสมพวก ลำนะครับพวกลำอ่อนนะครับ ผสมให้เขา กินนะครับ ในส่วนของน้ำนะครับ น้ำเป็ดนะครับส่วนใหญ่ก็ แยกออกมาแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับเขาก็จะไม่ค่อยมากินน้ำที่นี่นะครับเขาก็จะกินในบ่อ เขาเล่นไปเขาก็กินไปนะครับกินน้ำไป แต่ว่าน้ำนะครับ ก็เหมือนไก่ครับเราก็ผสมพวกวิตามิน นะครับเพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคนะการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ผมแนะนำอย่างนึงครับในการทำคอกนะครับ ก็เนี่ยครับทำคู่กันแบบนี้ไปเลยนะครับทำคู่กันแบบนี้ไปเลยมันก็จะ ประหยัดพื้นที่แล้วก็สะดวกในการดูแล นะครับ ซึ่งอุปกรณ์เราก็ไม่ต้อง ใช้วัสดุที่ดีมากก็ได้ครับ การลงทุนของผมก็ไม่น่าจะถึงพันนะครับไม่น่าจะถึงหลักพันบาทนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เรามีอยู่แล้วนะครับ ลักษณะของเล้าที่ดีนะครับ ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเท สะดวกนะครับ เพื่อที่จะให้การระบายอากาศดีนะครับ ไม่ร้อนนะ และตอนกลางคืนนะครับ เราก็ต้องมีไฟให้เขานะครับ ติดหลอดไฟให้เขาหลอดนึงนะครับ เพื่อความสว่าง สังเกตดูนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันมืด ขึ้นมาเนี่ยไก่มันจะร้องทั้งคืนนะครับฉะนั้นเราไก่มันชอบแสงสว่างนะครับ ก็ต้องติดหลอดไฟให้เขานะครับ คือตอนนี้ผม เลี้ยงไม่เยอะครับ เลี้ยงแค่10 ตัวนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงยังไงนะครับ ก็เลี้ยงไปเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ครับ ซึ่งผมก็จะ อัปเดตนะครับ การเลี้ยงดูนะครับ การเจริญเติบโตของ เป็ดพันไข่ และก็ไก่พันไข่นะครับ มาให้กับพี่น้อง ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะพยายามเรียนรู้นะครับ แล้วก็ นำมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับชม ในคลิป ถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ